ห้า ความคิดทางการเงินที่ดีเพื่อความสำเร็จ ความคิดที่ดีทางการเงิน คือ การใช้จ่ายอย่างชาญฉลาดในการประหยัดเงินและการลงทุน การพัฒนาความคิดด้านการเงิน ช่วยให้สามารถมีสติเพื่อสร้างและพัฒนาทักษะการบริหารจัดการทางการเงินให้ประสบความสำเร็จ หนึ่ง ความคิดทางการเงินไม่ดีก็ไม่มีเงิน ควรมีพัฒนาความคิดและความรู้ตลอดเวลา การขาดความคิดทางการเงินอาจเป็นสาเหตุของความล้มเหลวในการเริ่มต้นชีวิตได้ ควรสร้างความคิดทางการเงินให้ดีต่อสุขภาพการเงินก่อน ให้มีความมั่นคงในการดำเนินการบางอย่าง เพื่อพัฒนากรอบความคิดทางการเงินที่ดีต่อไป สอง ศึกษาหาความรู้หลักสูตรทางการเงิน การหาความรู้จากหนังสือทางการเงินประกอบหลักแนวคิดเกี่ยวกับทางการเงิน ทักษะพื้นฐานทางการเงินและปัจจัยทางจิตวิทยา มันส่งผลให้พฤติกรรมทางการเงินที่ดี รวมถึงการเรียนรู้จากประสบการณ์ ช่วยสร้างความคิดทางการเงินได้ หรือการเรียนหลักสูตรทางการเงินเพิ่ม สามารถช่วยในการพัฒนาความคิดและมีความเข้าใจมากขึ้น เช่น การหารายได้เพิ่มจากการวางแผนทางการเงิน หรือรายได้เพิ่มจากการลงทุนเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีทางการเงิน สาม ปรึกษาและขอคำแนะนำผู้รู้ แนวทางในการพัฒนาความคิดทางการเงินของคุณ อาจจะอาศัยประสบการณ์ทางการเงินที่หลากหลายในการหาที่ปรึกษาทางการเงินกับกลุ่มกูรูทางการเงิน อาจารย์ เพื่อน ญาติ และคนรู้จัก มุ่งเน้นไปที่คนที่คุณรู้ว่าใครประสบความสำเร็จทางการเงิน โดยขอคำแนะนำจากพวกเขาอาจเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี นอกจากนั้นยังศึกษาข้อมูลจากเว็บไซต์ แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียจากองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรที่มุ่งเน้นไปที่การศึกษาทางการเงินอาจให้ความช่วยเหลือและให้คำปรึกษาได้ สี่ หาเวลาใส่ใจอ่านมากขึ้น มุ่งเน้นไปที่กลยุทธ์ทางการเงินและการวางแผน เพื่อทำความเข้าใจความเสี่ยงและผลประโยชน์ในขณะที่คุณตัดสินใจ แหล่งข้อมูลเหล่านี้สามารถพบได้ในแหล่งข้อมูลออนไลน์ หนังสือและเอกสารการวิจัย และเว็บไซต์ต่างๆ เช่น ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย อเมซอน ซึ่งมีรายการทางการเงินและหนังสือการเงินใหม่ บทวิเคราะห์เป็นประจำที่สามารถให้ความคิดที่หลากหลายเกี่ยวกับสิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญทางการเงิน นอกจากนั้นบทความเนื้อหาวิดีโอ ให้การวิเคราะห์ที่ครอบคลุมและเคล็ดลับที่มีคุณค่าที่สามารถให้มุมมองที่มีการศึกษามากขึ้น ช่วยค้นหาวิธีการฝึกความคิดทางการเงิน การประเมินผลกระบวนการฝึกฝนและประเมินผลให้บทเรียนที่จำเป็น เพื่อกำหนดรูปแบบทางการเงินของคุณได้ด้วยตนเอง ห้า เปลี่ยนตามความคิดที่เปลี่ยนไป เพียงจำไว้ว่าความคิดทางการเงินจะใช้เวลาในการพัฒนาและมีความพยายามมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งพัฒนามากขึ้น คุณก็จะได้รับผลตอบแทนมากขึ้นเช่นกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการตัดสินใจเรื่องเงินนำไปสู่ผลลัพธ์ที่แน่นอน ในที่สุดคุณอาจเห็นแนวคิดความเฉียบแหลมทางการเงินที่กำลังเติบโตของคุณ และกำลังเริ่มปรับฐานะทางการเงินของคุณให้ดีขึ้นได้ และประสบความสำเร็จทางการเงิน มีความมั่งคั่งมั่นคงตลอดไป